วันนั้นโดน
นี่ครับวันนี้
โคตรแรงเลย
ทริปเซียนครับทริปเซียน ไปเยือนกลางอ่าวกันหน่อย พร้อมไหมพี่การ
พร้อมมากครับ
นี่ครับ ทีมงานสายเซียนของเรา โบรุษ พร้อมไหมครับ
ไม่พร้อม
ไม่พร้อมไอ้สัส
ปวดหัวยังปวดหัวหน่อย
เชือกออกยัง
แต่นี้ไม่รู้ว่าจะเพลินหรือจะเกียร์
ฮะ ได้แล้ว
แค่โดนน้ำก็เมาแล้ว
<laughs> พี่ก็รีบเมาเกิน เดี๋ยวดูครับวันนี้จะได้หรือไม่ได้ นี่เราได้โปรที่ตามตัวยากที่สุดมาลงด้วยครับวันนี้
อะไรอ่ะ
เสครับ นานๆจะลงทีครับเขาบอกว่าเขาโปรมาก
เฮ้ย มีตู้คนลงบ่อยได้ไงเรา
<laughs> เดี๋ยวรู้เลยเนี่ยคุณนิรุตมารอเลยรอดูเสเลยวันเนี้ย
ใช่ไหม
ไอ้รุตยอมหยุดงานด้วยวันเนี้ยพรุ่งนี้ไม่ยอมออกอ่ะรุตบอกว่าจะมาดูเสดู
ใช่ไหม ลาออกเลยอย่างเงี้ยตกปลาอย่างเงี้ยดีกว่าใช่ไหม
สเต็ปอ่ะ <laughs> เดี๋ยวถึงหมายเจอกันใหม่ครับ ใครไม่รู้ นี่ครับ มาถึงแล้วหมายแรก ออกมาตั้งแต่ตี 5มาถึงนี่7 โมงพอดีครับ ระยะทางประมาณ45 กิโลเมตรจากฝั่งพัทยา เจอเรือเพื่อนบ้านแล้วครับหนึ่งลำ เดี๋ยวเราเซตอุปกรณ์ก่อนดีกว่า แรกสายต้ามาแล้วพี่การมาแล้ว
โดนหอยกล้าป่ะ
โดนของก้างเลยได้
โดนกันเองปะ อุ้ย พี่การปล่อยเลย
โน่นไปนู่นพี่การอยู่ไม่ใช่
รอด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  เออ
อีกตัวหนึ่งนะ
เบียร์ไปครับไปใส่สลิง
ไปละ
โดนโฉบแล้ว
กูบอกแล้ว
ผมปล่อยแล้ว สาวเลยสาวเลย
เห็นป่า
เสือถือให้ผมแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอาตะขอกันถ่ายให้หน่อย
อยู่ในสถานที่
โดนโฉบไปเหรอ
โดนดิ
เดี๋ยวโดนเลนก็มึง
โอเคครับ
stop แล้วนะ
ปลาอยู่กับผม
เฮ้ย stop หรือเพิ่งถ่ายนี่
ตอบแล้ว
ทำไมมัน เอาโปรรุดโดนอะไรมาเนี่ย
เก๋าเลยพี่แบบนั้นนะถ้ายังมาผมว่าเก๋าอะ
โปรรุดโดนอะไรมาครับ ไม่สู้เลยเหรอรุด
เฮ้ยมันวิ่งมาเนี่ย
ตัวที่อะไรก็ไม่เห็นมาแล้วเนี่ย
มันมาเนี่ย
มึงไปล่อปะการังปะเนี่ย
ใช่ไม่มีถึงรู้สึกถึงปลายสายได้เฮีย
ลองดูขยับดิ
เฮ้ยปลา เอา
นี่ไงขอเกี่ยวตะ
อ๋อนี่ไงพี่
ปลาอะไรวะ
เดี๋ยว
เพิ่งจะรู้สึกเหรอเฮีย
พี่การฝากถือหน่อย
เพิ่งจะรู้สึกไอ้สัส
ไอช่อนเอ้ยกูเรา
เพิ่งจะรู้สึกตัวไอ้เวร
กูเรา เอาขึ้นมากัน
เยอะสองพันเลย
<laughs> โอ้ยสัตว์
เอาพี่การมาเอามาให้ผม
ผมเก็บให้
เถียงอีกพักหนึ่ง
นั่น
โอ้ยเสียงลอกมันเพาะจังหวะตาดิกว่ะ
เรา เอาสวิงนะ
มึงเพิ่งจะรู้ตัวเหรอไอ้สัสถึงเรืออยู่แล้วไอ้เวร
<laughs> เพิ่งรู้ว่าโดนเบ็ดอะโปรุดเอาแล้ว
เนี่ยสวิงเลยเล็กไปตื่นไป
มันตื้นไปสูตรมันขาดไปแล้วสวิงตักไม่ได้แล้วแต่ขอสับอย่างเดียว ไอ้เหี้ยนี่ก็เคาะเรือจังเลยเหยื่อเนี่ย โอ้ย
มาตื้อๆ
กูเราไซส์ใหญ่เหรอวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ว่าใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ที่ขึ้นมาเริ่มเลย
เหรอ
นึกว่าช่อนนะครับ
เหรอ ไอช่อนมันไม่ใช่ไอรุดมันไม่ได้เป็นสภาพไอแต่ตอนแรกมันตื้อนะมันมาแบบมึนๆเลยแต่เหมือนไอ้เก๋าอะไอ้สัส
นี่พอมันขึ้นมาจะถึงไอ้เหี้ยมันค่อยดิ่งหัวลงไป
เหมือน
ไอ้เหี้ยทีแรกไม่ตื้อไม่เหี้ยไอ้ตื้ออย่างเดียวนะ
เหมือนไอ้เหี้ยเก๋ายอมแพ้อะตอนแรกไอ้สัส
ไม่รู้สึกว่ามีปลาสายอะ มันเพิ่งจะนึกขึ้นได้ดิ
เออ ไอ้เหี้ยตาแม่งบังกล้องหายตากระโดดลงไปในน้ำนี่มึงอะไปรอจับปลาในน้ำ <laughs> สายแม่งไอ้สัตว์อารมณ์ดีแล้วโอ้ยเหี้ยวันนี้ เพื่อนแม่งอารมณ์ดีกันหมดแล้วอ่ะ สายตึงอารมณ์ดีหมดเลยได้ปลาก่อนอ่ะ <laughs> เราไม่ได้นี่บูดเลยนะครับวันนี้
น่าจะส้นตีนเลยนะบอกให้
<laughs> เอามาแล้ว ใหญ่ใหญ่ใหญ่
พวกเราเหรอ
กูเราเกี่ยวปากเลย สวยงาม
โอ้โหเรายักษ์เหี้ย
เชี่ย ไอ้รถถือดิรถถือดิ
เรายักษ์
กูเราไซส์
ไอ้เหี้ยเอ้ยใหญ่กว่า
โอ้ แม่งมันล่ำเลยเหี้ย แม่งแข็งขึ้นแข็งมาเป็นท่อนไม้เลย
สวยงามครับโปรรุตแต้มแรกตัวนี้น่าจะมี4 โลได้ ไต่ต้ามาอีกแล้วครับไต่ต้า ไอ้ไต่ต้าไอชิบหายแบ่งเพื่อนหน่อยครับ
โยกอย่างเดียว
เพื่อนนั่งหงอยแดกอยู่เนี่ยไอสัตว์
เฮ้ยไม่ใช่ละไอ้สัตว์ อุ้ยเกี่ยวหาง
เกี่ยวหางอะไรมาต้า
โอ้โห
ไว้ เฮ้ยเดี๋ยวเปิดบินอยู่เขาโอเคอยู่เขาไปตบเด็กขึ้นมา นับแต้มหมดเนี่ยตอนเนี้ย เดี๋ยวมือแหกเดี๋ยวมือแหก สักป๊อก สักแว้น
ไม่เหม็นเขียวไม่ไหวตัว
นี่ครับ
ขาว
ทิปรัน กลางอ่าว
มีซ้ายมีซ้าย
หลังจากน้ำตายปลาไม่กัดลองทิปรันดู
ขาอะไรละต้าดึงอย่างเงี้ย
เสียงด้วยสัตว์เก็บไว้ทำซาซิมิ
สวิงหน่อย
ไอ้ดองว่ะ
ไอ้ตานี้จะหลุดแล้วต้า
โอ้ยิงอัดหน้าไอ้สัส
นี่นี่นี่
ดีนะน้ำนั้น
ซ้อนตูดตามตูดนะ
ตด
เอาตูดเอาหัวออกไปงุ้น
เอาออกจากเรือเลยพี่เดี๋ยวกระเด็น ยิงแน่
ต้าปิดชีพมันดิ แนวต้องพ่น
ไม่งั้นพ่นเละนะมึง
ใครจะแดกอะตอนนี้
พี่อย่าหันเหลี่ยมมานี่
เอามีดนะ
ตัวดีซะด้วย
อ่ะ โหบักเอฟ ปิดชีพก่อนครับนั่นไงเละเลยครับ เละกระจุยครับ โอ้ไอ้ดองทิปรันไอ้ดอง ใส่ถังไปเลย รอน้ำเดิน
ฝากไว้กันทำไมไม่กิน
เงียบเหงาแล้วครับตอนนี้ ได้มา2ตัวเงียบเลยครับ ซีหนึ่งกับเราหนึ่งกับไอ้ป๊อก2ตัว เงียบแล้ว น้ำตายน้ำหยุดครับ โปรรุดก็ยังโศกหมึกต่อไปได้ดองมา2ตัวแล้ว
โอ้
ไอ้เสร็จการมาแล้วโอ้ยเหี้ยแม่งกดชิบหาย
เป็นไงล่ะพี่ขี้ผมอะ
ไอ้สัตว์หมานพวกขี้
เชื้อ
ดัน
บอกแล้วผมบอกแล้วว่า
<laughs> นี่ครับโปรรุดขี้ทีเดียวเรียกปลาได้เลยครับ
เราไอช่อนวะ
ที่ อุ้ยกดไอช่อนมาวะต้องดูมีกี่ก๊อก อุ้ยไต่ต้าก็โดน
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอาขึ้นทำไมเนี่ยเอาลงก่อน
ต้าเอาลงไป
ปลาเบ็ดเล็กด้วยเหี้ย
ลุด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 
พี่การเลี้ยงไปนี่ก่อนพี่ไม่อย่าไปเปื่อนมากตาเล็ก มึงไปก่อนมึงลอยนี่ก่อนกู ถ่ายก่อน อันนี้ใส่อาเจียพี่
ใช่
หางกัดหางอาเจีย
ใช่พี่
ไม่มีตาเบ็ดตาเหยื่อใช่ไหม
ใช่
โอ้โหชิบหายแล้ว
ไอ้ที่มันกัดกูหลุด
เกี่ยวแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้
ไม่ใช่
ใจเย็นเลยท่านของพี่การถ้าพี่บอกอย่างเงี้ย แล้วหางไม่ใช่สลิงด้วย
ไม่ใช่ตะลิง
เมื่อกี้คอมันติดนี่ไงกูวัดไม่ได้สัตว์วัดที่ร่วงเลย
ขอไว้หน่อยนะตัวนี้ถ้าขึ้นมาแล้ว เอาพี่การสู้ๆ ทีมงานอันดามันของเรา ตกปลาอันดามันจนลืมอ่าวไทยแล้ว แต่ไซส์ได้เลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยมือออกมาอ้วก
กูเหล่าวะ
เราก็ดีพี่สายจะได้
กัดกูเมื่อกี้กั ดกูตึ๊ด
กัดหน้าดินปะ
มันกัดกูเมื่อกี้เนี่ยกูวัดไม่ได้
มาแล้วนี่
ตาเอาตะขอเลยเตรียมเลยไวเลย
เอาอ่ะ
ไอ้เก๋าอะ
โอ้ยเหี้ยกูด
เต็มปากมาถอย
เฮ้ยกูไซส์โคตรสวยเลย
เอามานี่ดิ
นี่
เกี่ยวปากเลย
อ๋อมึงจะเอื้อม ระวังโดนนี่ อ๋อ
เหงือกไหมเนี่ย ปากก็ปากปากก็ได้
มันไม่หลุดแล้วไอ้กุดโอ้โหเหี้ยกี่โลเนี่ยตัวเนี้ย
เหี้ยเอ้ยกูด
เหี้ยไซส์โคตรสวยเลยโอ้มี 3-4 โลเนี่ยไอ้กุดเหี้ยโคตรใหญ่อะ
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรโหดเลยตัวเนี้ยมี3 โลอะ เดินเลือดดีๆเลยเดินเลือดดีๆเลย
เดี๋ยว
ครับไตต้าโดนแล้วครับ
ตัวอะไร
โดนอีกแล้วครับแต่สันนิษฐานว่าเป็นกองครับ
มาแล้วปลา
ฮะ
ปลาอะไร
ปลา ปลาปักเป้า
เฮ็ดเค ไต แม่งตกปลาใหญ่สัตว์ปล่อยให้ไวเลย
รอสตี้เลยนะ
ปลาปะการังครับ ทุเรศทุรังที่ไหนเลยตัวนี้ โดน2 คันคู่ครับแต่ไซส์ไม่ใหญ่ไม่รู้ปลาอะไร
สะอาดก็มั้ง
โดนด้วยกันเหรอ
โอ้ยเหลืองกะลีซีไซส์สวย
น่าจะประเภทเดียวกัน
ไซส์ ครึ่งไซส์ครึ่ง ไซส์ครึ่งโล
รุดมึงไม่ขอแลกอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยรุดหัวใช่ซาบิกิ
มีการแลกกันนะพี่แลกไก่กดนะพี่โอเคตามนั้น
<laughs> แลกกับไอ้กุศลาดนะ
บอกดีโต๊ะให้10 ตัว
อุ้ยโอ้ย
ใช่ประเภทเดียวกันด้วย
นั่นไงโอ้ยเขาพิการไซส์ใหญ่กว่า
อืม
โอ้ชอบแดกตาเบ็ดเปล่าๆนะพวกมึงเนี่ย ไอ้ปลาเนี่ย
ได้เลย
ไซส์สวยทอดโคตรอร่อยนะ มันเป็นตระกูลกระพงอ่ะ อ่ะพี่โยนมาเลย
ของเดียวกัน
ของเดียวกัน
อยู่ด้วยกันนี่แหละ
ประเภทเดียวกัน โคตรกินดีเลยเนี่ย
ครับพี่การเอาอีกแล้ว
เฮ้ยทำไมมันสะบัดอย่างนั้นน่ะ
นี่ก่อน อ่าน
สีเปล่า
เบาจังวะ
แต่ไม่วิ่ง
ฮะ
เบาอ่ะ
เหรอ
สวนนี่ สวนมันต้องวิ่งแล้วเนี่ย
หางเนี่ย
ทำไมมันสะบัดหัวลึกๆกันน่ะ
เออ ปลาอะไรวะ มันมีน้ำหนักไหม
ไม่หนักเลย
เหรอ ตอนแรกเหมือนกดเหมือนเรื่องจะมี
เบาแล้วอ่ะ
เอาเบาแล้ว สายแดงปะเนี่ยแล้วมันวิ่งวะ
จากไอ้ ติดฝนตก
เอาละ
ยกไปพี่
นึกว่าโดนของใหญ่ เห็นกด อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน
ดีแล้วตอนนี้มันดีอยู่แล้ว
เจอมาเป็นคลื่นเลยครับ
ผมว่าเปียกพี่
ไม่ใช่ปลาขึ้นฝูงนะครับฝนครับ
เปียกไปแล้ว
จิบหายแล้ว
ลึกโอ้
เอาหลังคาเรือ
อย่าไปท้ออย่าไปท้อ
ไม่ท้อครับ
ลึก
ดู โอ้ยดูฝน เอาเรื่องเลยครับวันนี้
งานนี้หมึกไหม
ย้ายกองดีกว่าครับไม่มีตัวแล้วกองนี้ ครับ
สายไม่ลงเลย
พี่กรณ์
ผมว่าเกี่ยวกับพี่ด้วย
เอาแข้งไก่ขึ้นมาหน่อย อยากโดนแข้งไก่
มันยังไงกันเนี่ย
ระวังเข้าไปนะ
ขยับเลย
เหมือนใหญ่
โอ้โหเสียงวิ่งตีเลยครับ
พัน
ใครไม่ได้สายนะ
กูดิ
โอ้ยแข้งไก่จริง พันใส่เบียร์ด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาก่อน
ยกเลยยกขึ้นมาเลยพี่ แข้งไก่ไซส์โคตรสวยเลย ดึงสายขึ้นมาเลย แข้งไก่ครับ
ระวังตะเบ็ดเข้ามือ
ที่จะไซส์บนเล็บ
เนี่ยไปแก้วเลยสาย
แข้งไก่เลยลูก
ไหนไปไหนนะ
หมายแข้งไก่นี่หว่า
มาแล้วครับ
มันไซส์เด็กแว้นอะ
บักโอ
ขอกรรไกรหน่อยครับพี่ขอกรรไกรหน่อยครับผมจะตัดสาย
เอามีดเลยครับมีดนี่ครับมีดตัดสายแม่งเลย
อีกขวา
มาแล้วครับ
นานๆนานๆผมจะเจอที
มาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาวิ่งครับโอ้วิ่งครับ
ตัวซีแว้นจริง
แว้น
พี่การวันตักวันที่ไหนพี่
ได้
โอ้แว้นครับแว้น
ขอไอ้นี่หน่อยพี่
ตะขอเกี่ยวอยู่ด้านหลังพี่
นี่
อุ้ยติดแค่ตาเดียวด้วย
ดิเกี่ยวปัด
สุดยอดไฟแว้นก็เอาครับนับแต้มหมดตอนนี้
โอ้โห นะครับอ่านมา ครับผู้
เด็กแว้นผมก็เอาครับนับแต้ม
โอ้ผู้ตบเด็กครับวันนี้
กูตบเด็กทั้งที่นี่ครับโปรรุดมาอีกแล้ว
ซ้ายเท่ามึงแหละ
น่าจะเป็นซีแวนเหรอรุด
กลมว่ะ
ซีแวนสะบัดหัวมาไง
ล่ะ
โอ้ยใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าใช่ปะ
ไอ้สากไอ้เหี้ย
เย้ยไอ้สาก เอาสาก
ว่าสะบัดหัวมาปั๊บปั๊บปั๊บ
สากก็นับแต้มครับโอ้ย ได้อยู่เอาไม้ตีเลยก็ได้
ไหน
ปลดก่อนก็ได้เดี๋ยวตีก่อนอ่ะมาจะปลด
ไหน
ป้อง
ฟัง
โอเ
ป้
จะตาย
ค
องกระเด็นไปนู่น
ไหมนะพี่
ได้ไหม
ไม่ตายพี่ตีได้ก่อนเลยดิ
กลัวมันกระเด็น
ตะขอเกี่ยวอยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหลุด
เอา
เอาลงก่อนเอาปลดก่อน
เข้ามาเลย
เอาเข้ามามุดดีดฝาเข้ามา
โอ้ย ได้อยู่ไซโล
วงสวิงไม่มีพี่
<laughs> แต่จัดการ
มา
ต้องเจอไต่ต้ามือทุบ
<laughs> มือทุบจากท่านครในสัตว์
บักเดียวไอ้สัส
ใส่ผู้สัตว์
ลูกตาปิ้นเลยเฮียลูกตายุบไปแล้วไอ้สัส
เละเลย โอ้โหตายุ่งเลย
ไอ้ต้า
พอแล้วพี่ไป
พอแล้วพอแล้ว
ตายยัง
แล้ว
ยัง
ยัง
มึงทุบตัวลูกตามึงน่ะเอากด
โอ้ฟังนะ
เอาละครับโปรรุท
นิดว่ะเหมือนจะหลุดว่ะ
แคท
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
หวานหน่อยหวานหน่อย
หวานหน่อย
ให้มันออกได้ไหม
ใช่มันเหมือนปากมันจะฉีก
อ๋อ
เราอย่าไปวัดซ้ำมันนี่
พอหยุดวัดได้แล้ว โอ้มาทีๆครับตอนนี้มาทีๆครับ อีซีแว้นวะน่าจะแว้นวะ
มีไซส์อยู่
เหรอ
มีซีแหละมีไซส์อยู่แหละ
มึงตีแคทไปเหรอ เอา
ติดข้างตัวมันหรือเปล่าไอ้เหี้ย
ไม่เข้าพี่
<laughs> ไปเกี่ยวไอ้ตีแคทแล้วไปเกี่ยวข้างตัวนี่โคตรแม่นเลยนะไอ้สัตว์
นี่ก็ซื้อ
วันนี้แดดร้อนมากแล้วร้อนเอาเรื่องเลย
น่าจะตามมา
ตะขอ
เสมีสามทางป่ะใส่สามทางป่ะ
ไม่เป็นไร
ผมมีนะสามทาง
ตะขอนะพี่
ใช่ตะขออยู่ไหนวะ พี่การ
มือตะขอครับมาจากกรุงเทพเลยครับ
นี่ครับนี่
นี่ ดูทักษะการสับ ไม่ธรรมดาครับ
ซ้อมก่อนเนี่ย
ส่งตรงมาจากไหนครับการส่งตรงมาจากไหนครับ
พังงาครับ
พังงาครับพังงาครับ
พังงาครับพังงาครับ
นี่ผมชวนพี่มานี่ผมชวนพี่มาเกี่ยวปลายผมนะ
เย็ดเจ้ไอ้ตัดเอ้ย
ยกลมหน่อยครับ
นี่ครับไตอันดามันเอ้ยโปอันดามันครับ
เดี๋ยวพอมาถึงก็ตีเลย
ช้าจังวะรถเออมีไซส์อยู่
โอ้ยโยโยโย
ไม่ใส่
ไม่ใหญ่ว่ะ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูด้วยตี
เชี่ยตัว
หัวเสียหมอตามะ
ตะมะเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยสวย
โอ้พี่
นี่
เอาสวิงสวิงนะ
ไหนสวิงอยู่นู่นไง
สวิงสวิง
แล้วถ้า
ให้มันใหญ่ๆให้หัวมันลอย
ตะมะเหรอ
ยากเลย
ตามให้น้อยแล้วพี่
เฮีย
เกี่ยวอยู่ไหม
ทำไม
ยังหัวเสียมเลย สุดยอด
ลายตอกเนี่ย
ปลาอะไรวะ
ตามะ
เอ้ย
หางแดง
เหมือนไอ้นี่เลยไอ้อะไรนะอังเกยอ่ะ
ไอ้เหี้ยกัดกูไม่อยู่
ตามะ
ฮะ
เหรอ
มันหางแดง
ใส่ไอ้รุดได้ปลาเนื้อดีเว้ย
หลากหลาย กินจิกเฉย
เออ
ปากเลย
เมื่อกี้กัดกูไม่อยู่อ่ะ
สวยงามครับ
ปล่อยไหมพี่
นี่มีไซส์โล2
ปล่อยไหมพี่
โล
สงสารนะ
ปล่อยเลยปะ
ปล่อย
<laughs>
ของกูนี่ต้องเสี่ยวมี
นี่ครับมาดูผลงานเมื่อกี้สามไม้ติดถ่ายไม่ทัน
เอาขึ้นก่อนนะ
นี่ครับไอ้สากไอ้ซี เสียวัดเสียเอาขึ้นมาลุกขึ้นหน่อย มาปลาใส่ถังกัน เสียลุกขึ้นแป๊บนึง นี่ครับ โอ้ยหน้าทิ่ม นี่ครับผลงานตอนนี้ ปลาหลากหลายมากครับ ไอ้กุดใหญ่มากตัวนี้ เอาเรื่องครับได้มันอยู่ครับวันนี้
นี่ เหมือนไอ้โซ่อะ
ใช่คล้ายๆโซนะ แต่ไปรอลุยกันต่อ
เสียเหยื่อลงมา
เงียบเหงาแล้วครับตอนนี้
ฮะเหยื่อ
ทำไมอ่ะ
เข้าข้างในดีกว่าครับบ่ายกี่โมงแล้วเนี่ยบ่ายสองก็จะบ่ายสามแล้วหาปลาหน้าบ้านดีกว่า นี่ครับกลับมาถึงหมายสุดท้ายแล้วทริปรันกัน
โอ้โหทำไมอินเตอร์เน่าขนาดนี้
ก่อนกลับบ้าน
อะไรนะ
นะ อินเตอร์
วันนี้ผลประกอบการพอใช้ได้ครับผม
บางวันอินเตอร์เน่าไหม
เชลุกขึ้นหน่อยผมขอเช็คประชากรปลาหน่อย ผลงานวันนี้ ได้แล้วอ่ะ ไอ้กุดใหญ่ หนึ่ง เอไปตัวเนี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ซี ซีกี่ตัวเนี่ย ซีสาม โอ้ยตัวนี้ใหญ่มาก ซีสาม
ทำไมอินเตอร์มันเก่าจัง
กูเราขี้แตกเลย
โอ้ยเป็นเงือกเหี้ยอย่างนั้นอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันต้องล้างถัง ไอ้สากหนึ่ง
ข้างล่าง
กูเราบักเอฟอีกหนึ่ง ขาไก่อีกบานเลย แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ
โต๊ะอันหนึ่ง
ไอโซะนะ โซะใหญ่ อันนี้อะไรข้างปานใหญ่ ขาไก่
แข้งหมา
แข้งไก่ แล้วที่เหลือก็พวกปลาจาน พอได้อยู่ครับวันนี้ นี่ครับภารกิจสุดท้ายก่อนกลับบ้าน
ข้าวไม่ตาย
นั่งโศกซาบิกิกันครับ
สูบบ้าแล้วเอาเหยื่อมาทิ้ง
เมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้ทิปรันไปแล้ว
เอาเหยื่อมาถมกองนี่
เมื่อกี้ทิปรันได้หมึกมาอยู่
เรียบร้อย
3-4 ตัว
ได้ไหม
อันนี้มาซาบิกิเล่นหาปลาจานเพิ่มครับ เอาปลาจาน งัดกันเลยพวก ให้กูทายไหมหอยต้าทรายแดงของไอ้รุด
ไปมีไฟ
นกกระลิง
ปลาเหยื่อปลาเหยื่อ
โคไปเหยื่อไอ้เหี้ยสีขนน้อย
แล้วเกี่ยวมาแบบว่าเป็น นั่นพอดีเลยนะ
เดี๋ยวอีกแป๊บก็กลับบ้านแล้วครับ
มาแล้วครับมาแล้วโอ
โอ้ยเหลืองกะลีซี
้ย
แพ็คคู่จับทอดให้หมด
เอาเสียจับทอดทั้งหมด
ลงกล่องนะ
มีใหญ่กว่านี้ไหมเนี่ย
อย่างน้อยก็ได้เมนูผัดพริก
เฮ้ยมึงจะได้สายพันธุ์อะไรเนี่ย สองคนมึงเนี่ย
ที่ลังที่ลัง
ไม่ทรายแดงก็ไอ้
ที่ลัง
เหลืองกะลีซี โอ้ยเก๋าถ่านอนาคตเก๋าถ่านไอ้สัตว์ ให้เสอีก
พอใจกับพวกมึง
ไอ้ต้าก็น่าจะเป็นไอ้ป๊อตนี่แหละ นั่นไงว่าแล้วว่าไอ้ป๊อตจริงๆด้วยไอ้เหี้ย
ใหญ่เว้ย
เอ้ยอนาคตเก๋าถ่านไอ้ป๊อตไอ้ป๊อต
อนาคตรุ่งนะเนี่ย
ตาดูดิไอ้ป๊อตนะตาเป็นไง เข้ากล้องหน่อยพี่ป๊อต พี่ป๊อต
ถ่ายยังไงถ่ายยังไงให้ใหญ่ยืนเข้าไป
นี่ครับ อนาคตเก๋าถ่านครับตัวนี้
ทำไมมันชื่อป๊อต
<laughs>